ขอแชร์ค่ะ
เชิญค่ะ
แม่นันเป็นงูสวัสด์ค่ะ งูสวัสด์นะคะ เพราะว่าฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยเป็นงูสวัสด์มา3 ปีกว่าแล้วค่ะ ก็หายด้วยที่มาเข้าในกลุ่มระบบ MSR นะคะ ก็ไม่รู้ว่าหายตั้งแต่ตอนไหนนะคะ แล้วก็ หัวนมที่บอดนะคะ ที่เป็นฝีน่ะ ตอนนี้ไม่มีเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ หัวนมก็ไม่บอดนะคะ มันออกมาเลยค่ะ บอกได้เลยว่าพลังคอนตัมเมคของพ่อผู้ใหญ่น้อมน้อมกราบพ่อผู้ใหญ่ล้านล้านครั้งเลยค่ะ MSR MSR น้อมน้อมกราบพ่อผู้ใหญ่ล้านล้านครั้งเจ้าค่ะ
ค่ะ
แม่ครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ MSR ค่ะล้านล้านครั้งเลยเนาะ <laughs> โอเค คุณนันนะ โอเค ต่อค่ะ
MSR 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 นะคะ แนะนำสมาชิกใหม่นะคะ คุณพิมคุณนิดนะคะ เนี่ยค่ะมาจากอันนี้นะคะอยุธยานะคะ มาชิกกับชุมชนนะคะ
ค่ะ รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยสร้างบุญหน่อยค่ะสร้างบุญหน่อยค่ะ
ค่ะ MSR ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆใหม่ๆนะคะ ที่มาใหม่นะคะ ก็จะแชร์ประสบการณ์นะคะ แม่อ้อยนะพอดีเป็นภูมิแพ้อะค่ะ วันแรก <coughs> นะคะ ที่ว่าได้มารับคอนตัมวันแรกเลยแม่อ้อยหายาพาราหายาแก้ภูมิแพ้ไม่เจอนะคะแม่อ้อยก็นั่ง น้ำมูกย้อยอย่างนั้นนะคะพอตื่นเช้าขึ้นมาน้ำมูกแห้งนะคะ แล้วจน5-6 วันแล้วนะคะแม่อ้อยไม่ได้รับยาเลยค่ะไม่ได้กินเลยค่ะยาแพ้อากาศนะคะ จากแม่อ้อยได้กลิ่นควันบุหรี่ก็ไม่ได้ ได้กลิ่นเกสรก็ไม่ได้นะคะ กลิ่นยากันยุงควันยากันยุงนี่ก็ไม่ได้นะคะ จะจามแฟดน้ำมูกก็จะไหลย้อยเหมือนเด็กอะค่ะ ตอนนี้
ค่ะ
หายแล้วค่ะ และเรื่องผมทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ เจอกับตัวเองนะคะสระผมมาใหม่ๆนะคะ แล้วก็หวีใช้แปรงหวีอะค่ะ ไม่ติดหวีเลยค่ะผมจากเมื่อก่อนพอหวีชึบ
ค่ะ ค่ะ
จะติด มาเป็นกระมังเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องนั่นเลยค่ะแต่ว่าไม่มีก็ยังมีบ้างก็ เบาบางหวีแล้วไม่ถึง10 เส้นแม่อ้อยลองมานับดู แม่อ้อยก็ลองดูนะคะแม่จากที่ว่าพี่วันนาบอกแล้วก็แม่ครูบอกแม่อ้อยก็จะหวีค่ะเคลียร์แปรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอแล้วก็มาหวีโอ้โหจริงด้วยจริงๆอย่างที่แม่วันนาพูดแล้วก็แม่ครูพูด
ค่ะ ค่ะ
MS จริงๆเป็นความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
MS ค่ะ
ค่ะผมร่วงหลุดผมหลุดร่วงน้อยลงค่ะค่ะ
ใช่
ตอนนี้นะคะ คนที่เข้ามาทดลองใหม่เนี้ยสายของวันนาเองมีจากออสเตรเลียด้วยค่ะแม่ครูวันนี้
ค่ะ
เหลือรอสายลาวยังไม่เข้ามาค่ะ สายสปปลาวยังไม่เข้าค่ะ
อ่า
ตอนนี้
เดี๋ยวรอ
กำลังตามอยู่
โอเค
ตอนนี้มา10แล้วนะคะ
ค่ะ
คนใหม่
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนใหม่สมาชิกมีใครจะแชร์ไหมคะ แชร์เลยแชร์เลยค่ะทุกคนต้องแชร์ทุกวันนะเพราะว่าเรามีสมาชิกใหม่ทุกวันนะเพื่อสร้างกุศลสร้างบุญใหญ่เนาะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนใหม่ค่ะ
MSR สวัสดีค่ะแม่ครู
เชิญค่ะ
แชร์ประสบการณ์จากนี้เพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งมันสองเครื่องเดี๋ยวมันจะออก ตัวเองเป็นเส้นเลือดขอดที่เข่าข้างขวาเส้นใหญ่มากเกือบเท่านิ้วก้อย
ค่ะ
ทีเนี้ยพอรับพลังงานตอนนี้ว่ามาที่แบบว่าโฟกัสเส้นเลือดนะคะมาประมาณ 4-5 วันนะคะก็คือยุบลงไปเยอะมากค่ะ แล้วก็ผมร่วงเป็นกำเลยตอนนี้ผมไม่ร่วงนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีปกติเส้น2เส้น3เส้นนะคะแต่เมื่อก่อนเนี้ยคือแค่เอามือไปลูบมันก็ติดมือมาเป็นกำเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของปัสสาวะมีกลิ่น
ค่ะ
มันก็ ตอนนี้ปกติแล้วค่ะเป็นปัสสาวะใสแล้วก็กลิ่นที่ว่ากลิ่นเหม็นมันก็หายไปค่ะ
อ่า
ในส่วนของตัวเองที่เป็นเยอะๆค่ะแล้วก็เรื่องของผิวหน้าเป็นคนหน้ามันรูขุมขนกว้าง ก็ดีขึ้นค่ะหน้ากระชับขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นค่ะ
ค่ะ
สาธุขอบคุณคุณพ่อใหญ่คุณแหละเจ้าค่ะ
ค่ะสาธุค่ะเนาะขอบคุณท่านมาสเตอร์ขอบคุณเครื่องพลังงานควอนตัม mec ขอบคุณพลังงานต่างมิติแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนทีมงานทุกคนนะคะที่ว่าใช้แล้วเห็นผลเนาะได้ผลก็มาแบ่งปันกัน สมาชิกค่ะเชิญค่ะ พูดคุยได้ตอนนี้48คนแล้วนะคะในห้องของสมาชิกนะคะ แล้วก็ห้องของทดลองห้องทดลอง MM รวมให้พี่แตมหน่อยกี่คนนะอันนี้พี่ใช้จอใหญ่พี่จะมองอันนี้ไม่เห็น เดี๋ยวพอมาสเตอร์เข้า MM สรุปห้องทดลองให้พี่แตมหน่อยนะว่ากี่คน
แม่ครูคะ
จ้าเชิญค่ะ
ขอแชร์ กรณีของ คุณบวรไม่สบายนะคะที่ว่าตัวร้อน
ค่ะ
ก็เช้ามา สดชื่นแจ่มใสนะคะที่ว่ามีไข้ทั้งคืนก็หายนะคะ บวรสวัสดีหน่อย
ส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านมาสเตอร์ด้วยเนาะมาสเตอร์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หายแข็งแรงดีขอบคุณพลังควอนตัม
ขอบคุณพลัง ตั้ม
ค่ะ
ที่ ช่วยให้ร่างกายเนาะ
แข็งแรง
แข็งแรง
แปล
จ้าแล้วขอบพระคุณท่านมาสเตอร์
ขอบคุณกัลยาณมิตร
ค่ะ
ยาณ
ที่ให้กำลังใจ
ค่ะ
ที่ให้กับ
วันนี้มีน้องๆ3 คน
วันนี้เนาะ
มาขอรับพลังควอนตัม
พลังความตั้ม
จากพ่อครูแม่ครู
ค่ะค่ะ
จากพ่อครูแม่ครูใน
ในวันนี้
ค่ะค่ะ
วันนี้
เชตามว่าโรคคุณบวร
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครับ
คุณพิชามนโรคคุณบวรนี่เป็นโรคอ้อนมาสเตอร์หรือเปล่าเนี่ยได้ยินเสียงมาสเตอร์ปุ๊บหายทุกทีเนี่ย <laughs> โรคอ้อนมาสเตอร์นะคุณบวรนะเออ
ก็แปลกมากเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยมี ญาติมาเยี่ยมจากสมุทรสาคร
ค่ะ
ก็ ตัวร้อนแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะก็เช็ดตัวกันทั้งคืนอ่ะจนดึก
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจาก นอนเขาก็นอนหลับดีมากอ่ะ2 โมงเช้ายังไม่ตื่น
ค่ะ
แต่พอตื่นขึ้นมาก็กินข้าวต้มกินยาตามปกติ ก็หายนะคะวันนี้ก็สังเกตทั้งวันไม่มีอาการ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
สดชื่นดี
อ่าดีงามดีงามค่ะ
แล้วก็อยากแชร์ให้ทราบว่า พลังควอนตัมนะพลังที่พ่อครูแม่ครูได้ให้โอกาสเนี่ยช่วยเราได้จริงๆค่ะ ก็เลยบอก
ค่ะ
คนใกล้ ชิดบอกญาติ นะคะได้เข้ามารับพลังวันนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะครูแม่
ค่ะยินดีด้วยค่ะคุณบวรคุณพิชามนและครอบครัวเนาะแล้วก็เพื่อนฝูงที่นำพากันมาเนาะกัลยาณมิตรนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ตามนะทุกคนตามเพื่อนนะคะ สองทุ่มเจ็ดนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวสักครู่ท่านมาสเตอร์จะเข้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวตามนะเพราะว่ารหัสเยอะกว่านี้เนาะ อ่า